ทุกคนกระเป๋าชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยนะคะเขาแจกเพียงแค่ 15,000 ชิ้น ตอนนี้ของยังเหลืออยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งไม่ได้มาทำเนี่ยเพราะ map มัน bug อยู่นะคะ ตอนนี้ได้หาย bug เรียบร้อยแล้วพี่แป้งก็ได้แล้วนะคะน้องๆเลยมาทำให้น้องๆดูค่ะว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่ง map นั่นก็คือ map Walmart นะคะหากน้องๆอายุไม่ถึง 13 หรือบัญชีไม่ถึงเนี่ยไม่สามารถเข้าเล่น map นี้ได้นั่นเอง ซึ่ง quest ของเรานะคะน้องๆน่าจะไม่งงนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้ฟังคือ เราเนี่ยจะต้องไปกดนะคะใส่ item นะคะตาม map ต่างๆ ทุก map ของเขานะที่อยู่ในวอลมาร์ทนะคะ ซึ่งมันจะมี 2 กรณีนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกให้น้องกดตรงคำว่า map นะคะ มันจะขึ้นว่าเราเนี่ยจะ warp ไปที่ไหนบ้างนะคะ สมมุติพี่แป้ง warp มา beauty นะคะ เราก็จะเจอของที่วางอยู่ให้เรากดใส่นะคะน้องๆแบบคำว่า try on แบบพี่แป้งนะคะ ก็กดใส่นะคะ จนกว่าเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะคะน้องๆและจะต้อง warp ไปทุก minimap นะคะ ที่อยู่ในวอลมาร์ทของเขาด้วย จากนั้นพี่แป้งก็จะ warp ไปที่สัตว์นะคะ ก็จะไปใส่ของแบบนี้นะคะ เดินใส่ให้ทั่วเลยนะคะน้องๆและจะมีอีกวิธีหนึ่งคือให้น้องๆเนี่ยมากดตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีหมวดหมู่นะคะ ไม่เหมือนกันก็คือมันจะมีทุกอันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น beauty นะคะ กีฬาสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะคะน้องๆสามารถมากดในออฟไลน์ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ กดใส่ให้หมดนะคะน้องๆใส่ทุก map ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกไว้นะคะน้องๆว่าต้องลองทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ ตาม map ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้มัน bug นะคะพี่แป้งใช้เวลาเล่นไปตั้ง2ชั่วโมงมัน bug เปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ ได้ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่คละคาให้หมดนะคะ ให้เกิน 10 ชิ้นของทุก map ไว้ก็ดีค่ะน้องๆ ตอนแรกพี่แป้งทำใช่ไหมคะน้องๆ มัน bug พี่แป้งก็เลยลองไล่ดูนะคะ ว่าเปอร์เซ็นต์ของพี่แป้งเนี่ยยังไม่ครบก็เลยลองมาไต่ตาม map ดูนะคะ สุดท้ายมันก็ปลดล็อกให้พี่แป้งค่ะ เมื่อน้องๆทำครบ 100%จะขึ้นแบบเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็เข้ามา claim item มันจะขึ้นคำว่า buy item 0 Robux กดรับของชิ้นนี้ได้เลยค่ะ รีบมาทำนะคะ ตอนนี้มันหาย bug แล้วเรียบร้อย